ตอนนี้เราก็จะ
สองคนสองคน
ทำพิธีนะคะ
มันผู้เดียวเนี่ย
อัญเชิญอัฐินะคะ
ไม่ออกมาต่อกันแล้วมาต่อทางหลังเดี๋ยวไม่ออกเด้อ
ค่ะไปบรรจุนะคะที่เจดีย์นะคะ
มาต่อทางหลัง
ของหลวงปู่ลันดีศรีสุโธ
ผู้ใหญ่บ้าน อ่าข้างในเป็นแถวเองข้างในลูกอยู่
นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องเตรียมขบวนนะคะ
ไม่ออกมาแม่
ค่ะ นำโดยนะคะ ผู้รักษาการเจ้าอาวาสนะคะ
เฮ้ยไปเสียงดังได้ดิ
พระอนุ
อ่าโอ้เบรกผู้เดียวได้บ่
พงศ์นะคะ
อ่าเอาใจเย็น เอาใส่เกือบแซ่แล้วเรียบร้อยแล้ว
จิตตคุโนนะคะ
ไปหมดนะข้างหน้า เออไปหมด เบิดเลย เด้ อ่า
หมายว่าเดี๋ยวเขาก็ได้อยู่ เพราะว่าผู้มันน้อยนะ ที่ยกขาดอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ออกนะ มันต้องเฝ้านะ
โอ้
สายผู้ได้รับบทเลย หนักเลยวะ เบ๊ะประสาทเลยวะ ผู้คนยิ่งใหญ่แล้วมันเบ๊ะประสาท ไม่ได้ขึ้นไปไกล ธรรมบาลเรื่องเบาหวานมันน้ำ พลังหลายก็เบ๊ะประสาท
ได้ไก่เติบเนาะได้ไก่
มาติดกันมานี่
ไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเจ้า
เออมันติดกันมันติดกันมานี่ เออ
สาธุสาธุ
ไม่จะไหวนี่ละ
เอาหรือยังครับ
ไม่ได้ถือหักกระเป๋า ใส่
สาธุสาธุ
ใส่ละ
เออ
เสียบ
เอาไหม สาธุสาธุ
เสียบแล้วจ้า
เออ
เสียบแล้ว
เอาไหมสาธุสาธุเลือกเอาเลยตัวเลยสวยๆคนงามคนสวย เอาไหมเจ้าภาพ
มีได้เสียบ
ไม้สวรรค์ปิดตำนานปู่ฤาแล้วนะครับ
ออกอันเดียว มีแต่ไผ่
เอาไหมพ่อใหญ่ พระคุณเจ้าที่บุญได้นะครับถ้าทำบุญคณะสงฆ์ก็ทำได้นะครับไม่ใช่ตัวญาติโยมคณะสงฆ์ก็ทำได้เหมือนกัน คณะสงฆ์ครับ
มีแต่ตูกับหัวใจอะไรไปเฮาคณะส่งแล้วเลย
นั่งโทรศัพท์นั่นใส่กระเป๋ามาบ่ล่ะ โอ้บ่เป็นหยังถือใส่ไว้บ่มีกระเป๋าใส่ไว้นั่นล่ะ
ทำลายให้หลวงปู่หน่อย
ผู้บริจักเพิ่นก็เอาเงินอยู่ซ่องไปซื้อ
แสดงว่ามือกล้องวันนี้มาถ่ายรูปซะก่อนมือกล้อง
ขอบคุณ
มามามาถ่ายเอาซะก่อนนี่ตั้งจิตอธิษฐานเอาผู้ใดก็ได้ อยากให้ผู้ขึ้นไปใช้กระทรวงเอา
ไม้สวรรค์ครับ
สวรรค์ชั้นฟ้าพุทธปู่เอ้ยหาโลกพยานโลกข้าซาตาซาไนเนี่ยมานำตะปูเด้อจ้า ทุกคนเนี่ย
ปิดตำนานนะที่แบบ ปิดตำนานแล้ว
เอาจะได้เพื่อถือ
ให้ถือบอก เอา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  เออ ผมก็อยากเขาน้ำอยู่เนาะเห็นว่ากระดาษครับมาเจ้าคณะตำบลมาด้วย
พามาด้วย
โอ้ได้โจกมือนี้เดี๋ยวเรา
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ ทำพิธีนะคะนำอัฐิเข้าเจประดิษฐ์
มาวางก็วางก่อน
ค่ะ
พระเอิญเจดีย์หลวงปู่นั้นหลวงปู่นี้
เอาทูบมาแจกคนละดอกทูบนะกว้างเอาทูบมาแจกคนละดอก
ทูบ มาเป็นพ่อเลย
ว่างไว้ก็ได้ว่างไว้ก่อนต้นว่างเอาแต่ต้น เอาแต่กระดูกไป ต้นเออครับ
ส่งมาเราต้นอะไรส่งมา
มาส่งมาต้นส่งมาครับแม่
ว่าสิถือนะ
ทานแล้วทานอีกก็ได้นะครับไม่เป็นไร นี่สะสมบารมีทำบุญผมเป็นสะพานบุญให้เฉยๆนะใครจะทำก็ทำได้นะครับ
เอาแจกครบแล้วเขากลับมานั่งที่บัดนี้
แจกคู่คนบ่ครับแจกคู่คนบ่
แจกทุกคนทุกคน ทุกคน
พิธีนะคะพิธีนำอัฐินะคะ ของหลวงปู่ลันดีศิรสุทโธนะคะ บรรจุนะคะเจดีย์นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะลุงพลป้าแตนนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพนะคะ ขอบคุณลุงพลป้าแตน เอฟ ซี นะคะลุงพลป้าแตนที่เป็นเจ้าภาพนะคะสำหรับ เจดีย์นะคะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อารัมมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตรปัจจโย สามานันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย อันธรรมยังทวติงสักกรปะทังปนามาเส อายังโคเมกายโย กายของเรานี่แล โอตังปะทะตราเมื่อบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโตเกสมัตตกาเมื่อตั้งแต่ปลายผมลงไป ตาจะปาริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบโคโลนานะปะการสาสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อาติมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้เกสาผมทั้งหลายโลมาขนทั้งหลายนาคาเล็บทั้งหลายทันตาฟันทั้งหลายตาโจนังมังสังเนื้อนาหาโลเอ็นทั้งหลายอาติกระดูกทั้งหลายอาติมิจังเยื่อในกระดูกวากามาหัตถยังหัวใจยะกะนังตับกิโลมะกังพังผืดปีหากังไตปะพาสังปอดอันตังไส้ใหญ่อันตะคุนังไส้น้อยอุทาริยังอาหารใหม่กาลิสังอาหารเก่าเปตังน้ำดีเสมังน้ำเสลดอุโคน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโตน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันโคนอสุน้ำตาวาสาน้ำมันเลว เกโลน้ำลายสิงกาลิกานามุลาสิกานามันไขคอมุตตังนามุตมาตะเกมัตตะลุงคังเยื่อในสมองในกะโหลกศีรษะเอวมะยังเมกายโยกายของเรานี้อย่างนี้อุทังปาทัตตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสามัตตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปอาจจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปปการสาสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล
อันธรรมยังเมตตาปรนังกโรมาเส
หังสุขิโตโหมิ นิตุโคโหมิอาเวโรโหมิอาพยาปัจโชโหมิอานิโคโหมิสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัจจาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ท่านทั้งหลาย
ที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านพ้นจากทุกข์ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาภุชาที่เกิดเป็นอัณฑชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เถิด
อิทังโน
อิทังโน
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ญาตโย
ด้วยส่วนบุญนี้
ด้วยส่วนบุญนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
พระภิกษุสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์
พร้อมด้วย
พร้อมด้วย
ชาวบ้านสอฤาษี
ชาวบ้านสรศรี
ขออุทิศบุญนี้
ขออุทิศบุญนี้
ให้กับ
ให้กับ
หลวงปู่ลันดี
หลวงปู่ลันดี
ศีรสุโธ
ศีลสุโธ
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าได้รับสุขแล้ว
ถ้าได้รับสุขแล้ว
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลละนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อัตถิอนิจจาวัตสังขารา
อุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสโมสุโข อาทิอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสโมสุโข อาทิอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสโมสุโข
สัพเพ
สัตตามรันติจามริงสุจามริสเลตาเทวหังมริสามินัตถิเมเอตสังสโย
อาจิรังวัตยังกายโย
ปัทวิงอธิเสสติสุโตอเปตวิญญาโนนิรัตังวะปริงครังอาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติสุโตอเปตวิญญาโนนิรัตังวะปริงครังอาจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอธิเสสติสุโตอเปตวิญญาโนนิรัตังวะปริงครัง
เอา เอา พระกระจับรูปแล้วไปเด้อ พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
พุทโธ
อรหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
ธัมมโตเมตัง
ธัมมโตเมตัง
ธัมมพันธนัง
ธัมมพันธนัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ขอให้ดวงวิญญาณ
ของดวงวิญญาณ
ปู่ลันดี
ของหลวงปู่ลันดี
ศีลสุโธ
ศีลสุโธ
ไปสู่สุคติ
ไปสู่สุคติ
คือมรรคผล
หรือมรรคผล
นิพพานเถิด
นิพพานเถิดสาธุ
อันนี้มนต์เข้ามานิมนต์สัน เก็บเก็บเก็บเก้าอี้ไปเก็บไป เออเอาฝาโทษฝาผมได้ก็ได้
ทองทองให้เมาเด้อ ทองให้เมาเด้อ
มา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 พี่ มาพี่
ยายยายทองมาเด้อบ่ทอง
ตัวยอดไว้วัดไอ้ ไอ้บำรุงวัดว่าอารามให้เจริญรุ่งเรืองนะปู่เด้อ
ปันเดียวปันเดียวมาแล้วก็ปันเดียว
ขอมูล
ได้หลายขึ้นเด้อ
ลูกผู้ใดจะเอาลูกก็มาเอา
ลูกหลานมาละลูกหลาน
ขอลูกเอ้ยขอลูกไป ให้ลูกให้หลานเด้อ
มีต้นมีต้นนี่นะ
เอาไปขอตัวบัดนี้
เอาลูก
ไปสาระ
เอา
ไปนั่งไปนั่งเรียบร้อย
เจอหน้าอยู่กุละเออเจ้ากำลังจุดธูปเราเอาประสาทพึ่งไปเจ้า
ผู้ใดจะเอาลูก
เอาคน
ขอไป
ค่ะพิธีนะคะ นำอัฐิ
ไม่ออกแบ่งให้ครูบาอาจารย์
นะคะของหลวงปู่ลันดีศีลสุทโธนะคะมา
เพื่อนแม่นะ
โยมลูก
ค่ะ
เด้อปูเอ้ย
บรรจุเจดีย์ก็เสร็จสิ้นนะคะ สาธุสาธุบุญด้วยนะคะ ทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานแล้วก็นี่ก็ขอสาธุสาธุนะคะ
เด้อ
โอ้ย
ก็จังหวัดเพิ่นคือห่อไปค่ะ อัน
เอา
เอาไปแจกอยู่เทิงวัดพุ่น
เอาให้คนแจกทีเดียวมา
ถาม
เออ
ไป
เอ๊ะวันนี้มันบุกคูเดียว
ห้าไปคนเดียวเดี๋ยวห้าไปก่อน
บัดเพิ่นนั่งเป็นแถวแล้วก็แจกผู้ละเหรียญละเหรียญโลด
บอ ไปไปฮะ
คันแม่นเต็งได้แล้วเต็งก็ว่า
อันนี้ผู้ใหญ่บ้านไหมเจ้าน่ะ
ได้แล้วมันสิบุคูเดียว
ครับ
แล้วแล้วแจกกันคนละเหรียญละเหรียญ
คนละเหรียญ
ขอหนึ่งพันแล้วน่ะ เออเหรียญเงินเหรียญทองก็แจกกัน
ไปห้าเปาเอ้ยห้าเปา
ได้ได้ใช้เงินได้ได้ทอง
เอฟ ซีให้อยากได้นะครับ
<laughs>
ไม่ใช่เหรียญเงินก็มีเหรียญทอง
เหรียญทอง อยู่ทองมีพูดครับทองมีพูด
ค่ะนี่ก็จะหาบเงินหาบทองของหลวงปู่นะคะ ไปต่อยอดนะคะ ให้สร้างวัดวาอารามนะคะกับ
ครับมามามา
ค่ะผู้ใหญ่ด
ครับ
ูสิเยอะไหมโอ้ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นิดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้เรา นำนะคะอัฐิของ หลวงปู่นะคะ มาบรรจุที่เจดีย์นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ นี่ก็ขอขอบคุณนะคะนะคะ ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ ที่เป็นเจ้าภาพหลักใหญ่ในงานนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ ค่ะให้ความช่วยเหลือกับสรศรีเสมอมานะคะ ขอก็ขอให้บุญกุศลนี้ให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ